อ่ะเพิ่งปล่อยเพลงไปเนาะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม เพิ่งปล่อยเพลงพระรองไปครับผมตอนนี้ก็ได้กระแสตอบรับดีครับผมครับผมก็ดีใจมากครับผมที่ทุกคนได้เปิดฟังแล้วก็ทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เออเป็นเพลงที่เหมาะกับน้องไดมอนด์ดีอะครับ
เอออย่างว่าพ่อเชื่อว่ามันเหมาะยังไงสำหรับเรา
เพราะว่าเราเนี่ยได้เล่นละคร Across the Sky แล้วเราก็รับบทเป็นพระรองด้วย
อ่ะ อ๋อ
แล้วผู้ใหญ่ก็เห็นว่าจริงๆถ้าสมมุติว่าพระรองแล้วเนี่ย
เออ
อะไรที่ทำให้เป็นตัวของไดมอนด์จริงๆอะไรเงี้ยเราก็ได้ work กันแล้วเราก็ได้ เพลงของเพลงที่มีชื่อว่าพระรองขึ้นมา
อ่า
ครับผม
สำหรับบ้านเพลงนี้เป็นพระรองสไตล์ไหน
เป็นพระรอง
เรามันจะมีพระรองหลายแบบไง
เป็นในทุกสไตล์แล้วกันครับผม
อ่า
เป็นได้ทั้งรักเป็นได้ดราม่าก็ได้
เออ
หรือว่าจะเป็นแบบกวนๆก็ได้ครับผม
อ่าเสียสละไหมคะพระรองคนนี้สายนั้นไหม
เราเป็นสายแบบจริงๆเราก็ไม่ใช่ยอมคนอะนะแต่ว่าถ้าเขาไม่เอาเราแล้วถ้าทำไงอะมันทำไม่ได้อยู่แล้วพี่
อ่า เออ เราไม่ได้เสียสละเราแค่ปล่อยเขาไป
ใช่ครับ
เออ
คนมันใช่เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
เออ
ครับผม
เออเนี่ยเชื่อแล้วว่าเพลงเข้ากับมันจริง
ครับผม
เออ เป็นไงเพลงนี้ร้องยากไหมสำหรับเรา
จริงๆเพลงนี้ร้องไม่ยากครับแต่ว่าถ้าเต้นไปด้วยเนี่ยก็จะยากนิดนึง
เออ ก็จะยากนิดนึง
ครับผมก็ยากยากเลยแหละ
เออร้องกับเต้นอันไหนยากกว่ากัน
ผมรู้สึกว่าเต้น
อ่า
ยากกว่าเพราะว่าเราจะต้องมีล็อกท่าอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันพร้อมเพรียงกับพี่ๆแดนเซอร์ด้วย
อืม เออเห็นมี
ครับผม
challenge อะไรกันเต้นแบบว่าเพลงประลองอะไรอย่างนี้กัน
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างพอได้เห็นแบบหลายๆคนมาเต้นเพลงเราด้วยร้องเพลงเราด้วยอย่างเงี้ยมั้ง
ครับก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับที่มีคนมาแสดงความยินดีกับเราแล้วก็มาเต้นเพลงเราอย่างเงี้ยแล้วก็มาติดแฮชแท็กก็เราก็เข้าไปดูนะครับก็แบบไม่เหงาดีแฮชแท็กเป็นแฮชแท็กที่ไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วอย่างเพลงเนี้ยมันมีส่วนร่วมอะไรทำอะไรยังไงบ้างไหม
ก็
ช่วยพี่ยังไงบ้าง
จริงๆมีส่วนร่วมในด้านของทางแรปแล้วกันครับ แรปแรก แรปอันสุดท้ายอะครับผมที่ผมได้แรปอะก็คือเราอันนี้เราแต่งเอง
ค่ะ อ่า
ใช่
อย่างเรื่องแรปก็คือมาแนวของแบบไดมอนด์เลยป่ะแบบถนัดความถนัดเราเลยป่ะ
เป็นงานอดิเรกครับ
อ่า
เป็นงานอดิเรกของม่อนเอง
หรอ
ที่เราเป็นคนชอบแรปอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยบอกใคร
เออ
แล้วเหมือนกับว่าพอมันจบแล้วปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเค เราอยากจะโชว์ใน skill เนี้ยของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้อะไรคืองานหลักอ่ะบอกว่าแรปคืองานอดิเรกงานหลักของไดมอนด์คืออะไรอ่ะ
นอนฮะ
นอน
หยอกหยอก
<laughs> ยอยอเออ
ไม่งานหลักก็น่าจะเป็นแบบเนี่ยครับอาชีพนี้แหละครับงาน
อ่า ก็คือการเป็นนักร้องนี่แหละ
ครับผม
แต่บอกเห็นว่าปีหน้าก็ไปมุ่งไปใส่นักร้องเหมือนเดิม
ใช่ครับปีหน้านี่ก็จะเป็นสายนักร้องไม่ใช่เหมือนเดิมครับแต่เป็นแบบ
เออ
มากกว่าเดิมดีกว่า
อ่า
อืม
ยังไงยังไงบอกให้
ก็จะมีหลายเพลงที่เราเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้คนฝากทุกคนติดตามด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ เรานี่จริงจังกับ part ของศิลปินของเรามากๆ แล้วเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าเพลงทุกเพลงที่มันกำลังจะออกไปอะครับ คือผ่านกระบวนการอย่างเข้มข้นแน่นอนครับผม
อยากเป็นศิลปินแบบไหนอ่ะ
ฮะ จะเป็นการเล่าเรื่องที่ ผมเนี่ยจะอาจจะได้จินตนาการเอง หรือว่ามีrelate กับชีวิตผมด้วย
อ่า
ใช่ดึงตัวของตัวเองของผมออกมา ก็จะมีเพลงเพลง ก็จะมีหลายเพลงครับ มีหลายเพลงครับผม
อย่างในไดมอนด์อยากเป็นแบบศิลปินแบบไหน
แล้วผมล่ะครับ
ใช่อยากเป็นศิลปินแบบไหน
ผมอยากจริง ๆ ผมอยากเป็นศิลปินที่ ความฝันของผมนะ อยากเป็นศิลปินที่ เขาชื่นชอบในตัวของเราจริง ๆอ่ะ ที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังชอบเราอยู่ แบบที่เป็นตัวของเราจริง ๆ แล้วเราอยากจะเป็น safe zone ของทุกคนเหมือนกัน เป็นศิลปินที่เวลาคนเปิดเพลงเข้ามาฟังเนี่ย ก็ได้รับแต่ความสุขกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ม่อนคิดว่าสามารถทำได้ครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าตอนนี้อายุเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังปานกลาง อาจจะเด็กค่อนข้างเด็กเลยแหละแต่ม่อนรู้สึกว่าโอเค มันก็เป็นจุดท้าทายที่ทำให้เราเนี่ย ได้โชว์ความสามารถในเด็กอายุรุ่นเนี้ยว่าแบบโอเค อายุ 18 อ่ะ ก็สามารถ เป็นศิลปินได้เหมือนกัน
น้องเล็กของ LAZ1 โตแล้ว ตอนนี้โตสุด
ก็โอ้ยพี่โตไม่เท่าพี่ๆหรอก ก็ยังเป็นน้องเล็กของพี่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับก็รู้สึกว่า safe zone หมายถึง safe zone ใช่ไหม
ๆใช่ที่แบบเหมือนเขาเป็นแบบ
อ่า
safe zone ของเราในวันที่เหนื่อยหรืออะไรเราอาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ยกับ
ครับผมก็มีคนบอกครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่อยากอยู่ต่อบนโลกนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าหุยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไดมอนด์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาอ่ะได้ อยากอยู่บนโลกนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนและเป็นคนเดียวด้วยนะที่ทำให้เขาแบบ อยากจะอยู่ต่ออะเราก็รู้สึกว่าเราฟังแล้วมันซึ้งอ่ะมันแบบทำให้เราเป็นกำลังใจต่อไปในการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับเรารู้สึกเห็นค่าในชีวิตตัวเองมากกว่าที่แบบโอเคเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ แบบมีคนชอบเราในระดับหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ยังอยากให้เขาแบบ ได้รับความสุขจากเราอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฝากหน่อยฝากหน่อยให้แฟนติดตาม แล้วก็มีเพลงให้ไปเล่นร้องเต้นกับพี่มินตาด้วยใช่ไหม
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมไดมอนด์นะครับก็อยากจะฝากผลงานในอนาคตนะครับในปีหน้าก็ผมนะครับก็จะได้ออกเพลงนะครับ กี่เพลงไม่ทราบแต่หลายเพลงแน่นอน ไม่รู้เออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็อยากจะบอกว่า ในเพลงทุกเพลงที่กำลังจะออกไปอะครับ มันเข้มข้นมากๆ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ฝากติดตาม แล้วตอนนี้นะครับมีเพลงที่ผมได้ไป featuring กับพี่มินตรานะครับผมเพลงปลายานะครับ อยากให้ทุกคนไปช่วยเต้น challenge นะครับ หรือว่าใครนะครับ อยากจะสนุกสนุกก็ไปเปิดฟังตอนแบบ dance dance ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ